คลิปนี้ขอประกาศอนุโมทนาบุญกับน้องที่อยู่บนรถเครน10 ล้อนะคะ บางท่านเนี่ยกำลังทานก๋วยเตี๋ยวอยู่นะและที่เห็นในภาพนี้ก็เป็นคนขับรถเครื่องเสียงนะกำลังทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ต้องวางชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ลูกน้องที่ออกโรงทานเล่าให้ฟังนะว่ารีบขึ้นมาขย่มรถนะคะ ให้รถมีน้ำหนักเพื่อที่จะถ่วง เนื่องจากว่าเครนต้องยืดแขนไกลนะคะรถเอียงนะคะ แล้วก็ทุกคนมีความห่วงใยนะที่จะ อาราธนาประดิษฐาน พระพุทธปฏิมาที่อยู่หน้าอุโบสถนะคะวัดห้วยจันทร์ให้ประดิษฐานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่างปลอดภัยนะตอนนี้ลุ้นกันมากเลยนะทั้งทายกทั้งทีมงานของร้านนะมีความสมัครสมานสามัคคีนะคะ แล้วก็เป็นบุญใหญ่นะที่เจ๊พูดหลายครั้งมากเลยนะบุญอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนทำให้พระรัตนตรัยคงอยู่บุญนั้นพลังพุทธานุภาพนะเหลือคณานับจริงๆนะคะ แล้ว ตอนนี้นะชาวบ้านก็ชัยโยโห่ร้องนะคะที่ พระพุทธผ่องมณีรัตนมงคลนะคะ ประดิษฐานที่หน้าแท่นนะคะ หน้าอุโบสถวัดห้วยจันทร์นะคะ ในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ อีกไม่นานนะก็จะมีนาควันทานะก่อนเข้าโบสถ์นะ ญาติโยมที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะได้รับบุญเหมือนกันนะคะ แล้วที่เห็นก็เป็นเจ้าภาพนะก็ลุ้นงานนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ